ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนนะน้องน้องคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปดูแบ่งปันพระเครื่องนะผมพี่น้าคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบคนไหนก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับก็พระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผมพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคผมเริ่มที่แรกเลยนะผม ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะผมเนี่ย ทิตาสีโลนะครับแห่งวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะผม เนี่ยเป็นเหรียญบูชาครูหกสองนะผมเนี่ยเป็น รุ่นเจริญพรบนย้อนยุคนะผมปีหกสองนะผม เนี่ยพิธีพุทธาภิเษกนะอุโบสถวัดบ้านจานนะผม เนี่ย จังหวัดศรีสะเกษนะผมเนี่ย เนี่ยนำเลิกนะผม เนี่ยเป็นรุ่นเจริญพรนะเนี่ยบูชาครูนะผม เนี่ยเป็นเหรียญลงยานะผมเนี่ย จะต่อโค้ดพิเศษตรงสังคตินะผม เนี่ยเป็นเหรียญกระไหลทองสวยมากนะผมเนี่ยลงยาขาวนะผม เนี่ยลงยาจีวรนะผมเนี่ย เนี่ยเจริญพรบนนะผม เนี่ยต่อโค้ดอุนะครับแล้วก็มีคำว่าพิเศษนะครับแล้วก็หมายเลขสี่หนึ่งนะผม เนี่ยหลวงปู่หมุนนะครับ เนี่ยพี่น้าวในใจสายใครแก้ไลน์มานะผม เนี่ยหลังยันนะผม เนี่ยเมตตามหานิยมนะผม เนี่ยพระอมตะ มหาเถราจารย์ห้าแผ่นดินนะผมเนี่ย ปีหกสองนะผม เนี่ยเป็นกระไหลทองนะครับเนี่ยคล้ายเนื้อทองคำเลยนะผมสวยมากนะผมพี่น้าวในใจสายใครแก้ไลน์มานะผม เนี่ยพร้อมกล่องเดิมจากวัดนะผม เนี่ย องค์นี้ก็แบ่งปันที่สองร้อยบาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยผ้าดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผม ครับพี่น้าวในใจสายใครแก้ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น ครับเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณโนนะผม เนี่ย รุ่นสมประสงค์รวยสมปรารถนานะผมเนี่ยสำนักสงฆ์ธุดงค์สถาธัญธรนะผมเนี่ยจังหวัดฉะเชิงเทรานะผม เนี่ยเป็นรุ่นที่เจตนาการสร้างดีนะผมเนี่ย เป็นเหรียญเสมาหนึ่งนะปีหกสี่นะผม เนี่ย นี่ก็พิเศษนะผมเป็นเนื้อนวะโลหะหน้ากากเงินแท้นะผม เนี่ยพร้อมกล่องเดิมจากวัดนะผม เนี่ยเนี่ยเป็นหน้ากากเงินสวยๆเลยนะผมเนี่ย เนี่ยเป็นเป็นนวะพายเงินนะผมเนี่ยลงยา ส้มนะผมเนี่ย ขอบ น้ำเงินนะผมเนี่ยเนี่ยท้าวเวสสุวรรณโนนะครับเนี่ยหน้ากากเงินสวยๆเลยนะผม เนี่ยด้านหลังก็เป็นยันนะผมเนี่ย เนี่ยสมประสงค์นะผมเนี่ย เนี่ยพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผมเนี่ย เนี่ยสวยมากนะผมเนี่ยเนื้อนวะ โลหะหน้ากากเงินแท้นะผมเนี่ยลงยาราชาวดีสีส้มนะผมเนี่ยด้านนี้ก็จะมี เนี่ยจะมีสติ๊กเกอร์บังอยู่นะเป็นโค้ดหมายเลขนะผมเนี่ยทางวัดเขาติดมานะผมเนี่ยซีลเดิมแล้วผมเนี่ยไม่ได้แกะเลยนะผม เนี่ยพร้อมกล่องเดิมจากวัดนะผม เนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ยองค์นี้ก็แบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยสร้างจำนวนแค่ ร้อยเหรียญเองนะผมเนี่ยโดยมี การรวบรวมจำนวนมวลสารนะผมเนี่ยแผ่นยันจาก พระเกจิอาจารย์กว่าหกสิบรูปนะผมเนี่ยที่ท่านได้เมตตาจารย์ให้ นำมาหล่อหลอมเป็นชนวนมวลสารนะผมโดยมีเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะผมเนี่ยเป็นผู้รวบรวมนะผม เนี่ยมวลสารศักดิ์สิทธิ์นำมาหล่อหลอมนะผมเนี่ยแผ่นยันนะผมครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม นะครับที่น่าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยครับเหรียญเสมาท้าวเวสสุวรรณโนนะครับเนี่ย สำนักสงฆ์ธุดงค์สรัญญาพรจังหวัดฉะเชิงเทรานะผม เนี่ย สามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับ เข้าไปอ่านประวัติดูนะครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น เป็นหล่อปิดตาโต๊ะกังนะผมเนี่ยปิดตาลอยองค์นะครับเป็นย้อนยุคนะผมหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะผมเนี่ยจังหวัดนครปฐมนะผมเนี่ยออกปีสามเจ็ดนะผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นปีลึกนะผม เนี่ยเป็นเนื้อทองฝาบาทนะผมเนี่ยทองผสมนะผม เนี่ยโดยมีเกจิคาจารย์ สายนครปฐมนะผมเนี่ยร่วมเป็นฐานจิตปลุกเสกมากมายนะครับที่มีชื่อเสียงนะผม เนี่ยหนึ่งในนั้นก็มีหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะผม เนี่ยหลวงพ่อสวัยวัดปีดารามนะผม เนี่ยหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วนะผม เนี่ยแล้วก็หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนะครับ แล้วก็หลวงพ่ออับวัดท้องไทรนะผมเนี่ย แล้วก็หลวงพ่อแย้มวัดสามงามนะผม และหลวงพ่อทองคำวัดพเนียงแตกนะครับและก็ มีหลวงปู่แพ้วปาวโลด้วยนะผมเนี่ยที่ร่วมฐานจิตปลุกเสกนะผม เนี่ยในปีสามเจ็ดนะผมเนี่ย เนี่ยเป็นปิดตาหล่อโต๊ะกลางสวยมากนะผมเนี่ยเป็นเนื้อโลหะ ที่ใช้โลหะเก่ามาหล่อหลอมเป็นมวลสารนะผมเนี่ย เนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมปีสามเจ็ดนะผมพี่น้าในใจสายใครแก้ไลน์มานะผม เนี่ยทางวัดก็เช่าหาบูชาแพงอยู่นะผมเนี่ย นี่ผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผมองค์นี้ก็แบ่งปันที่สองร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม ครับพี่น้าในใจสายใครแก้ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น เนี่ยเป็นพระหล่อปิดตาลอยองค์นะผมเนี่ยเป็นเนื้อสำริดนะผมเนี่ย ของหลวงพ่อรุนนะวัดป่าเลไลจังหวัดมหาสารคามนะผมเนี่ยเป็นปิดตารุ่นแรกนะผม เนี่ยก็ท่านก็เป็นเกจิอาจารย์ยุคเก่าที่มีชื่อเสียงอีก รูปหนึ่งของชาวจังหวัดมหาสารคามนะผมเนี่ยหลวงพ่อรุนนะผมวัดป่าเลไลนะผม อันนี้เป็นเนื้อสำริดนะผม เนี่ยสร้างน้อยนะผมเนี่ย สร้างแค่ สองพัน องค์เองนะผม เนี่ยจะมีเนื้อทองคำเนื้อเงินแล้วก็เนื้อสำริดเองนะผมเนี่ย เนี่ยเนื้อนวโลหะ เนื้ออื่นไม่มีนะผมเนี่ย เนี่ยเนี่ยหลังยันนะผมแล้วก็ต่อโค้ดใต้ฐานนะผม เนี่ยสวยมากนะผมพี่น้ำในใจสายใครแก้ไลน์มานะผม เนี่ยตรงนี้ก็แบ่งปันที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม ครับพี่น้ำในใจสายใครแก้ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ ข้าวนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผมครับโอเคผมก็ฝากพี่น้าคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบองค์ไหนก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะครับโอเคครับผมครับผม